สวัสดีนะคะเพื่อนๆ ตอนนี้นะคะอยากจะมาเล่าเรื่องของการท่องเที่ยวที่ไปเที่ยวยุโรปมานะคะ สถานที่นี้นะคะเป็นสถานที่ที่ไปเที่ยวแล้วก็เป็นเมืองที่เก่ามากนะคะ เป็นเมืองกอตทินเจนนะคะ เยอรมนีนะคะ บ้านเมืองเขาใหญ่โตมโหฬารมากๆเลย แล้วก็หมู่บ้านต่างๆเนี่ยนะคะ สวยงามมากๆนะคะ อันนี้เนี่ยนะคะจะเป็นเมืองที่เก่าแก่มากนะคะ มีโบราณ สถานที่สวยงามแล้วก็ มีเรื่องเล่าของที่นี่มากมายเลยค่ะ แล้วแต่ละตึกของที่นี่นะคะ มันนานมากนะคะ แล้วก็เป็นตึกที่สูงนะคะ แล้วก็นักปราชญ์หรือว่าคนที่มีชื่อเสียงของที่เยอรมนีหรือว่าของที่ต่างๆ เวลาเขาไปที่นี่ในสมัยก่อนนะคะ เขาก็จะมีการ เขียนชื่อไว้ด้วยอ่าขอถ่ายรูปแป๊บหนึ่งนะคะ นี่นะคะ ถ่ายกับตึกสูง อันนี้ตึกสวยมากเลยค่ะ พี่ชอบตึกรามบ้านช่องของเขานะคะ แล้วก็เมืองเขาก็สะอาดสะอ้านนะคะ ตัวนี้เป็นตัวเมืองของ ก็อตทินเจนนะคะ แล้วก็ วันนี้คนก็ไม่ค่อยเยอะมาก เราเจอร้านอาหารเอเชียนะคะ แต่ว่าเป็นร้านอาหารของคนจีน เราก็เข้าไปทานอาหารด้วยนะคะ ที่นี่นะคะสวยงามค่ะ แล้วก็บรรยากาศดีมาก อาหารก็อร่อยใช้ได้นะคะ แล้วก็มีคนมานั่งรับประทานด้วยนี่ค่ะ อาหารนะคะที่เราสั่งมานะคะ ก็เป็นลักษณะคล้ายๆอาหารไทยนี่แหละค่ะ นี่คือเมนูของพี่นะคะ สั่งมานะคะ เป็นไก่เคอรี่นะคะ แล้วก็มีก๋วยเตี๋ยวเป็นเฝอนะคะ ก็ยังไงขอขอให้ทุกคนมีความสุขและสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ สวัสดีค่ะ